สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูฟิล์มนะคะ วันนี้วันที่ 15 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เราก็จะต้องมาทายพยัญชนะ ตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกัน มาดูตัวที่หนึ่ง ตัวนี้คืออะไรคะ ตัว K K พิมพ์ใหญ่ K พิมพ์เล็ก K แกงกะลู แปลว่าจิงโจ้ ต่อไป ตัวอะไรคะ ตัว A A พิมพ์ใหญ่ A พิมพ์เล็ก A ant มด ต่อไปค่ะ ตัวอะไรเอ่ย ตัว B B พิมพ์ใหญ่ B พิมพ์เล็ก B bird นก ต่อไปมาดูภาษาไทยกันบ้าง พยัญชนะไทยตัวอะไรคะ ฝอฝา ฝอฝาเราก็จะเขียนหัวกลมแล้วก็ขีดลงมา แบบนี้นะคะ ต่อไป ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย ชอชิง ชอชิง โค้ง ต่อไปตัวนี้ตัวอะไรคะ พอพาน พอพานก็จะหางสั้น ต่อไป ตัวนี้ล่ะคะ ตัวอะไรเอ่ย ฟอฟัน ฟอฟันก็จะหางยาวนะคะ เด็กๆดูจะคล้ายๆกันเลย ฟอฟันกับพอพาน พอพานจะหางสั้น ฟอฟันจะหางยาว ต่อไปมาดูตัวเลขค่ะ นี่เลขอะไรคะ เลข7 7 7 แปลว่า7ต่อไป เลขอะไรคะ เลข 8 มีปูทั้งหมด 8 ตัว อันนี้เลขอะไรคะ เลข1 เลข1 มีดินสอกี่แท่งคะ 1 แท่ง ต่อไปเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ วันนี้เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ แบบฝึกหัดวิชาเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 11 นะคะ หน้าที่ 11 จะเป็นการดูแลให้อาหารสัตว์ สนทนาเกี่ยวกับการดูแลสัตว์เลี้ยง สังเกตภาพที่ 1 และภาพที่ 2 แล้วกากบาททับภาพที่ต่างกันจำนวน 4 ตำแหน่งลงในภาพที่ 2 นะคะ มาดูกันนะคะว่าภาพไหนที่แตกต่างกันบ้าง กากบาททับตรงไหนเอ่ย ก้อนเมฆกากบาททับไปเลยค่ะ ต่อไปมีตรงไหนอีกคะ มี ตรงบ้านไม่มีกระดูกใช่ไหมคะ ต่อไป ตรงไหนอีกนะ มีตรง กล่องนม กากบาททับกล่องนมนะคะ แล้วก็ ตรงไหนอีกเอ่ย ติ๊กตอก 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 กางเกงของคุณแม่นะคะ คนละสี ภาพที่1จะเป็นสีฟ้า ภาพที่2เป็นสีดำ เมื่อทำเสร็จแล้วให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 20 ค่ะ หน้าที่ 20 จะเป็นเกี่ยวกับผลไม้ที่ชื่นชอบ สนทนาเกี่ยวกับรสชาติ สี และกลิ่นของผลไม้ที่กำหนด และขีดถูกทับภาพผลไม้ที่ชื่นชอบ สามารถตอบได้มากกว่า1ข้อก็ได้นะคะ มาดูกัน ทุเรียน ทุเรียนสีอะไรคะ ทุเรียนสี เนื้อของทุเรียนเป็นสีเหลือง ทุเรียนมีกลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็นคะเด็กๆ ทุเรียนมีกลิ่นเป็นยังไงคะ กลิ่นหอม บางคนก็อาจจะเหม็นทุเรียนก็ได้นะคะ เพราะว่าบางคนไม่ชอบทุเรียน ต่อไป มาดูมังคุดกันบ้าง มังคุด มังคุดสีอะไรคะ สีขาว เนื้อข้างในสีขาว เนื้อข้างนอก ผิวข้างนอกเป็นสีอะไรคะ สีม่วง ถ้าใครชอบมังคุดให้ขีดถูกไปเลยนะคะ คุณครูฟิล์มชอบ ต่อไปแตงโม แตงโมสีอะไรคะเด็กๆ ข้างในสีแดง ข้างนอกจะเป็นสีเขียว เด็กๆชอบแตงโมกันไหมคะ มีรสชาติเป็นยังไงแตงโม มีรสชาติหวาน ถ้าชอบแตงโมให้ขีดถูกไปเลยนะคะ ต่อไปส้ม ส้มสีอะไรคะ สีส้ม มีรสชาติเป็นยังไงเอ่ย ถ้าชอบขีดถูกไปเลย แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องขีดนะคะ ต่อไปแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลสีอะไรคะ สีแดง ถ้าชอบก็ขีดถูก ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องขีดนะคะ ต่อไปฝรั่ง ฝรั่งมีรสชาติเป็นยังไงคะเด็กๆ ฝรั่งจะมีรสชาติฝาดนิดหน่อย ถ้าชอบก็ติ๊กถูก แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องติ๊กนะคะ แล้วฝรั่งมีสีอะไรคะ สีเขียว ต่อไป ให้เด็กๆวาดภาพผลไม้ที่ชอบมากที่สุด และเขียนบอกชื่อผลไม้นั้นแล้วระบายสีภาพค่ะ ผลไม้ที่ฉันชอบมากที่สุด ตรงนี้ ตรงที่ให้เขียนชื่อผลไม้ ให้ท่านผู้ปกครองช่วยเขียนคำตอบให้ก็ได้นะคะ หรือถ้าเด็กๆเขียนได้ให้เด็กๆเขียนเอง ครูฟิล์มชอบส้มมากที่สุด ครูฟิล์มเขียน ส้ม สอเสือ ไม้โท แล้วก็มอม้า แล้วครูฟิล์มก็จะวาดรูปส้มลงไป เด็กๆชอบผลไม้ชนิดไหนให้เด็กๆเขียนชื่อผลไม้ชนิดนั้น แล้วก็วาดภาพผลไม้ ระบายสีด้วย เรียบร้อยแล้ว ต่อไปถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เปิดไปหน้าที่ 21 ค่ะ หน้าที่ 21 จะเป็นการดูแลผักผลไม้ ฟังข้อความการดูแลผักผลไม้พร้อมพูดตามครู แล้วคัดตัวเลข 1 ถึง 3 ลงในช่องวงกลม ตามลำดับการเจริญเติบโตนะคะ ให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ รดน้ำผักทุกวัน ผักโตเร็ว ให้เด็กๆเขียนเลข 1 ถึง 3 นะคะ ตามรอยประในวงกลม 1 ต่อไป 2 ต่อไปค่ะ 3 เมื่อทำเสร็จแล้วมาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปให้เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ ใส่ปุ๋ยบำรุงดินบ่อยๆ ผลไม้ออกผลเร็ว ให้เด็กๆเขียน ตามรอยประเลข1ถึงเลข3ค่ะ 1 2 3เมื่อทำเสร็จแล้วเก็บวิชาเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวลงนะคะ แล้วเปิดวิชาภาษาอังกฤษขึ้นมา วิชาภาษาอังกฤษเปิดไปหน้าที่
22 นะคะ
เขียนตัวอักษรและคำศัพท์แล้วฝึกอ่านออกเสียง เดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรแล้วก็คำศัพท์กันก่อนนะคะ ตัวนี้คือตัวอะไรคะ ตัว S ให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ S อ่านว่า sun แปลว่าพระอาทิตย์ ต่อไป ตัวนี้ตัวอะไรคะ ตัว T ให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ T อ่านว่า tiger แปลว่า เสือ โอเคค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเขียนตัวอักษรกันนะคะ ตัวอักษรเราจะมาเขียนตัว S กันก่อน S จะมี1สเต็ป เริ่มจากเขียนข้างบนก่อนนะคะ โค้งแบบนี้ ตัวนี้จะเป็น S พิมพ์ใหญ่นะคะ S พิมพ์ใหญ่ ต่อไปเราก็จะมาเขียน S พิมพ์เล็ก S พิมพ์เล็กก็เขียนคล้ายๆกับ S พิมพ์ใหญ่เลย แต่ S พิมพ์ใหญ่จะตัวใหญ่กว่า S พิมพ์เล็ก S พิมพ์เล็กจะ เขียนแค่ครึ่งบรรทัดนะคะ ต่อไปเขียนคำว่า sun sun จะมีตัว S U N อ่านว่า sun แปลว่าพระอาทิตย์ เด็กๆค่อยๆเขียนนะลูก ต่อไปเราจะมาเขียนตัว T กันบ้าง ตัว T มี2สเต็ปค่ะ เราจะมาเขียนตัว T พิมพ์ใหญ่กันก่อน เริ่มจากขีดข้างบน แล้วก็ขีดตรงกลางลงมานะคะ นี่ก็จะเป็นตัว T พิมพ์ใหญ่ ต่อไปเราก็จะมาเขียนตัว T พิมพ์เล็กกันบ้าง ขีดลงมาแล้วก็โค้ง แล้วก็ขีดตรงกลาง แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาเขียนคำศัพท์กันบ้าง คำว่า tiger จะมีตัว T I G E แล้วก็ R อ่านว่า tiger แปลว่าเสือ ให้เด็กๆเขียนให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็เก็บวัสดุอุปกรณ์ให้เรียบร้อย สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ
I know I would be nothing without you.
ครูฟิล์มก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
So lean on me.